แหนบรุ่นแรกพระครูสังฆพิชิต หลวงปู่สาย โสมสิริ วัดขนอนใต้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี 2509 แหนบรุ่นแรกหลวงปู่สาย เนื้ออัลปาก้า แจกคณะกรรมการ ตามประวัติบอกว่าสร้างเพียง 70 องค์เท่านั้น สุดยอดความหายากมากๆ ผู้บูชามีแต่คนหวงแหน ไม่ค่อยได้พบเจอเลยนะคะ สร้างน้อยแจกเฉพาะกรรมการเท่านั้นค่ะ หลวงปู่สายท่านเป็นอีกหนึ่งยอดพระเกจิของเมืองกรุงเก่าอยุธยา อุปสมบทเมื่ออายุ 43 ปี พ.ศ. 2494 มีหลวงพ่ออั้น คันธาโร วัดพญาติการาม เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังอุปสมบทได้มุ่งมั่นศึกษาพระธรรมวินัย พระปริยัติธรรม และวิชาต่างๆ อีกหลายแขนง ต่อมาได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดขนอนใต้ ระหว่างเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พัฒนาวัดจนรุ่งเรือง และส่งเสริมการศึกษาพระภิกษุสามเณร นอกจากนี้หลวงปู่สายยังได้ศึกษาวิชาตำราพิชัยสงคราม วิชาศาสตร์แขนงต่างๆ อีกมากมาย สำหรับการดูฤกษ์ยามรบทัพจับศึกวิทยาคม เพื่อใช้ป้องกันให้ลูกศิษย์และผู้ศรัทธา เป็นตำราของตาทวดที่ใช้ระหว่างเป็นผู้นำทหารไปรบกับข้าศึก วัตถุมงคลของท่านจึงเด่นด้านแคล้วคลาดปลอดภัยดีเยี่ยม และเป็นเมตตามหานิยม โชคลาภ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองดีมาก หลวงปู่สายได้มรณภาพลงอย่างสงบ เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2539 สิริอายุ 89 ปี พรรษา 46 แหนบองค์นี้เป็นรุ่นแรกปี 2509 สร้างน้อย หายาก บูชาติดตัวช่วยป้องกันภัยอันตรายได้ดีมากนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ